เขื่อนภูมิพลค่ะ ปรับแผนการระบายน้ำเพิ่มขึ้น รับมือมวลน้ำจากพายุคันแมกี ยืนยันค่ะเขื่อนมีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยค่ะ วันนี้ค่ะเมื่อเวลา 13 นาฬิกาที่เขื่อนภูมิพล อำเภอสามเงาจังหวัดตาก นายประสานแสงจุน ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล 1 กล่าวว่าจากสถานการณ์น้ำที่ไหลเข้าเขื่อนณปัจจุบันค่ะ ระดับน้ำของอ่างค่ะ เก็บน้ำเขื่อนภูมิพล อยู่ที่ระดับ 258.94 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลางค่ะ คิดเป็น 97.56% ของระดับกักเก็บสูงสุด โดยเขื่อนค่ะสามารถเก็บกักได้สูงสุดอยู่ที่ 260 เมตร ระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งยังสามารถรับน้ำเพิ่มได้อีกอยู่ที่ 328.74 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 2.44% นั่นเองค่ะ
สำหรับเขื่อนภูมิพลครับได้ปรับแผนการระบายน้ำตามมติที่ประชุมของคณะอนุกรรมการอำนวยการการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำโดยการปรับระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็น 20 ล้านลูกบาศก์เมตร จากการที่มีการระบายอยู่แล้วอยู่ที่ 13 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อเตรียมรับมือกับอิทธิพลพายุคันแมกีที่จะเกิดขึ้น และจะปรับเพิ่มการระบายน้ำเป็น 25 ล้านลูกบาศก์เมตรและ 30 ล้านลูกบาศก์เมตรตามลำดับนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำจากหน่วยสถานีวัดระดับน้ำทั้ง 3 สถานีอย่างใกล้ชิด เพื่อเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาปรับแผนการระบายน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที ทั้งนี้ยืนยันนะครับว่าเขื่อนเองมีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยโดยทีมวิศวกร และผู้เชี่ยวชาญดำเนินการตรวจสอบโครงสร้าง และความปลอดภัยของเขื่อนในทุกๆวันนะครับ